สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องโมเดลเกษตรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เกลขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปชมเทคนิควิธีการเผาถ่านยังไงให้ก้อนสวยและแกร่งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เป็นเตาที่แบบว่าเพิ่งจะเริ่มเผาวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เป็นพื้นฐานที่เราเริ่มต้องมีการวางไม้การปูพื้น
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเป็น step ไปว่าเรียงไม้แบบไหนเป็นกี่ชั้น กี่ชั้น อันนี้คือเริ่มจากตรงนี้ก่อน
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันก็เหมือนกับเราสร้างรากฐานในการวางพื้นที่ดีครับ
ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าข้างล่างเป็นฐานไม่ดี ข้างบนก็จะไม่สามารถจะรับน้ำหนักข้างบนได้ คือเป็นลักษณะเราก็ใช้ทั้งคณิตศาสตร์เข้ามารวม
อืม ค่ะ
ก็พวกนี้มันต้องมีหลักการของเขาในการวางให้ไม้มันรับน้ำหนักกันได้ รับไม้ได้เท่าไหร่แบบนั้นนะครับ
แล้วทั้งเตานี่ใส่กี่ชั้นนะคะ
ทั้งเตานี่ถ้าปกติแล้วนี่ก็จะวางกันขึ้นไปเรื่อยๆถามว่ากี่ชั้นนี่ถ้านับเป็นชั้นมันก็อยู่ที่ประมาณ7 ถึง 10 ชั้นนะครับ ประมาณนั้น
อืม เป็นไม้ยูคาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นไม้ยูคาทั้งหมด
อืม
จากเดิมดูเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้ครับ เนี่ยพื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นไม้เล็กขึ้นมาก่อน
ค่ะ
พอไม้เล็กขึ้นมาก็เล็ก แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเพื่อที่จะเอาตรงกลางเนี่ยให้เป็นไม้ใหญ่
อืม
เป็นลักษณะเหมือนกับว่า เล็กอยู่ล่าง ใหญ่อยู่กลาง
ค่ะ
แล้วก็เล็กอยู่บนอีกทีหนึ่งของเราเป็นจะเป็นลักษณะเหมือนอบ
อ๋อ
ใช้ไม้เล็กอบไม้ใหญ่
อ๋อค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนเริ่มแรก ครับ ถ้าปูขึ้นมาเยอะๆก็มาดูทางนี้ครับ
เดี๋ยวนะคะไอ้ตรงด้านข้างนี้ใช้อะไรทำอะคะ
เดิมเป็นแผ่น เนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ
แผ่นเมทัลชีต
นี่แหละ คือใช้แผ่นนี้ทีนี้ว่าด้วยความที่เราใช้พอหลายๆเตามันก็จะมีการแบบ
ค่ะ
ผุ แล้วก็ตัวนี้คือช่วยเสริม
อืม
แล้วก็ใช้ดินเนี่ยครับ ใช้พวก ขี้ถ่าน พวกนี้ผสมกับดิน แล้วก็ พอก คือทำให้มันแบบ
ใช้ขี้ถ่านผสมกับดินเหนียวเหรอคะหรือว่าเป็นดินร่วน
ใช่ครับ เป็นดินเหนียวดินเหนียว
อ๋อเป็นดินเหนียว
ก็ดินที่ตามพื้นบ้านเรานี่แหละครับ
แล้วก็มาโปะ มา แล้วก็มาโปะปั้นรอบเลยใช่ไหมคะฉาบอืม
แล้วก็ฉาบขึ้นไปฮะ ฉาบขึ้นไปเรื่อยก็คือเหมือนกับเป็นการแต่งให้ อย่างสมมติว่ามันเนี่ยครับมีรอยรั่วอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
พอถ้าเกิดมันรั่วปุ๊บเนี่ย ถ้ามีอากาศเข้ามันจะ เผาไม้ทิ้งเฉยๆจะไม่เป็นถ่านให้เรา
อ๋อ จะไม่เป็นถ่านค่ะ นี่ก็โปะรอบเลยนะคะ
ครับ ก็
แล้ว
ค่อยทำไปเรื่อย
ด้านบนนี่ก็จะ พอใส่ไม้เต็มแล้วแล้วเราทำยังไงต่อคะ
ใส่ไม้เต็ม แล้วก็อันนี้คือขั้นแรกนี่ขั้นที่สองที่เราอันนี้ที่เราได้ขึ้นไป
ค่ะ อ๋อขั้นที่สอง
เนี่ยเห็นไหมครับ ไม้เริ่มใหญ่ขึ้น
อ๋อค่ะ
ไม้เริ่มใหญ่ขึ้นมา
อ๋อดุนใหญ่ๆคือเอาไว้
ใช่ ก็คือสูงขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาแล้วก็พอเพราะว่าอันนั้นก็คือ
ตรง
คล้ายๆกันไม้เล็กจะอยู่ล่างแล้วก็อันนี้ก็ไม้ลักษณะใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยว พอที่เราเพียงพอแล้วเราก็จะเริ่มมีไม้เล็กมาคุมอีกทีหนึ่ง
อืมแล้วความสูงนี่อยู่ระดับไหนคะ
ความสูงอยู่ที่ระดับไหน
จะพูนขึ้นกว่านี้ไหมหรือว่าแค่เสมอเสมอขอบปาก
อ๋อไม่ใช่ครับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงได้ถึงเนี่ยสุด
ประมาณ1 เมตร
จากขอบนี้ขึ้นไป
เมตรหนึ่งเนาะ
น่าจะได้น่าจะเมตรหนึ่งเพราะว่ามันก็
อ่าค่ะประมาณเมตรหนึ่ง
ถ้าสูงมากก็ดูแลลำบาก
อ๋อค่ะ แล้วเราใช้อะไรกบอะคะ
นี่ไงครับนี่ไง พอตอนที่เราจุดเราก็เป็นลักษณะนี้
อ๋อ อันนี้คือขั้นตอนที่สองเนาะ
มา ยืนด้านนู้น
ขั้นตอนที่สองแล้วอันนี้ขั้นตอนที่สาม
อันนี้จุดแล้วอันนั้นหนึ่งอันนี้สองแล้วก็อันนี้คือจุดแล้วลักษณะจะลักษณะนี้
จุดแล้ว อ๋อค่ะ
ถามว่าใช้อะไรปิดเราก็ใช้ขี้ถ่านนี่แหละครับมีฟาง
จะ ฟางเป็นเชื้อเหรอคะ
คุม ฟางเป็นตัวคุม
ใช้ฟาง อ๋อ
เพื่อไม่ให้ขี้ถ่านนี่ลงไปหาไม้ไง
อ๋อค่ะ
ถ้าหากขี้ถ่านเนี่ยลงไปหาไม้เนี่ยไฟมันจะดับมันจะไม่ติด แต่เรานี่คือใช้ฟางคุมแล้วก็ใช้ขี้ถ่าน ก็คือ โรยให้เขาปิดเขาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เนี่ยพอจุดขึ้นมาอันนี้คืนที่สอง อันนี้คืนที่สองเลยใช่ไหมแซวสองหรือสามนี่
หนึ่งสองอันนี้ที่สามเนาะ
สาม อันนี้เป็นคืนนะหมายถึงว่าเนี่ยคืนสามมันจะยุบลงมาอย่างนี้จากเดิมที่เรา
ค่ะ อ๋อ
สูงก็ประมาณที่ว่าเมตรหนึ่งอะจากขอบเตาขึ้นมาเนี่ยเมตรหนึ่ง
อ๋อ แล้ว จากขอบเตานี่ยุบลงมา
ยุบลงมา เนี่ยยุบมาอันนี้คืนที่สามอะประมาณนี้ละ
ค่ะ
ถ้าวันแรกก็จะมี
สามคืน แล้วใช้เวลากี่คืนคะถึงจะเอาออกได้
ปกติแล้วจะใช้3 คืน3 วัน 3 คืน
ประมาณ3 คืนอืม
ครับ ต้องดูแล
แล้วพอเอาออกมาแล้วเราไปทำยังไงคะไปดับยังไงหรือว่า
ก็คือเรามีวิธีการดับมันก็มีวิธีการแทงน้ำ
อืม
รดน้ำหลังเตา
ค่ะ
ต้องรดน้ำหลังเตาแทงน้ำแล้วก็จะ ถึงจะมาขึ้นตะแกรงได้
รดน้ำหลังเตานี่หมายถึงว่าโชยน้ำขึ้นด้านบนเลยใช่ไหมคะทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยใช่ใช่ต้องเอาน้ำในรดทั้งหมดนี่เลยหลังจากที่สุกแล้วนะมันก็มีวิธีการดูเพราะเรามีช่องเนี่ยคุณดูนี่มันมีรู
อืม อ๋อ
ไฟเนี่ยเห็นไหม
จะมีรู
มองเห็นไหม
มีรูตรงนี้เนาะ
มองเห็นไหมเอ่ย
ค่ะ
อันนี้คือรูอากาศที่เราสามารถจะปรับ อันนี้เป็นเทคนิคปรับไฟก็คือจะปิดจะเปิดอยู่ที่เรา
อ๋อ คือจะให้แบบอากาศมันเข้าข้างในก็ได้
ใช่คือต้องให้เข้าเราให้เข้าจนกระทั่งมันสุกถ้าเราเปิดแล้วเนี่ยจนกว่าพอเรารู้ว่าถ่านจะดูจากท่อเนี่ยว่าถ่านสุกหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
เราก็ดูท่อนี่อันนี้คือตัวบอกเราแล้วก็สามารถเป็นตัวที่ control เรื่องอากาศให้เราด้วย
แล้วถ้ามันยังไม่สุกมันจะเป็นยังไงคะ
ถ้า
จะดูยังไง
จะมองเห็นข้างในมันจะเป็นควันอยู่มีควันอยู่ข้างใน
อืม จะมีควันอยู่ด้านใน
ครับมองเห็นไหมเอ่ยไม่เห็นแล้วมั้งมันต้องมีไฟฉาย
ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะดูควันเนาะสังเกตจากควัน
ใช่ครับเพราะว่านั่นนะวิธีการเนี่ยการโกย
อ๋อ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยมีไฟให้เราเห็นนี่ไง
อ๋อ
เนี่ย มาด้านนี้มาด้านนี้ก็ได้ จะมองเห็น ไหมครับ
ค่ะเห็นค่ะเห็นค่ะ
มองเห็นไหม อันนี้คือผู้ชำนาญ เนี่ย
ยังปิดไม่ได้เลย
เขาดูยังไงคะ
ต้องให้
คุณต้องมาทางนี้ผมจะบอกให้เห็นไหมมันยังมีเปลวไฟมีเปลวไฟอยู่ใช่ไหมมองเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ตัวคุณน่ะมองเห็นไหม
เห็นเห็น
มีเปลวไฟใช่ไหม
เห็น
คือถ้าเป็นเปลวไฟอย่างนี้หมายถึงไม้ยังไม่สุก
อ๋อ
มันยังเป็นไฟแบบนี้อยู่แต่ถ้ามันสุกแล้วเนี่ย จะเปลวไฟนี้ไม่มีแล้วก็สภาพของถ่านที่เราเห็นอยู่แดงๆข้างในมันจะกลายเป็นมันจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเนี่ยคือถ่านที่คือจะดับแล้วอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเถ้า
ค่ะ
เริ่มเป็นเถ้าเราก็สังเกตจากตรงนี้
อันนี้คือถ่านสุกแล้ว
ใช่ก็คือมันจะสุกทั้งหมดโดยไม่มีไม้ที่หลงเหลืออยู่
อืม
แต่ถ้ายังเห็นเป็นเปลวไฟจริงๆแล้วถ้าเอาไปฉายส่องเข้าไปอันนั้นคือควัน
อืมค่ะ
มันจะเป็นควันให้เราเห็นว่าควันที่เป็นคือ ก็ ประสบการณ์จากที่ว่าครูบาอาจารย์เขาสอนมานี่แหละ
อืม
มันก็เป็นลักษณะนี้ที่ว่าอันนี้น่าสุกแล้ว
นี้เรามาแล้วเนี่ย รูนี้มาแล้วเนี่ย
อ่ะมาดูสิ อันนี้คือใกล้ที่จะปิดแล้วอ๋อนี่มาแล้วนี่เนี่ยมันเริ่มมา แต่มันจะมองไม่เห็นนะควันถ้าหากว่าข้างในอ่ะ
ค่ะไม่เป็นไร
ไม่เห็น
พอถ้าสมมุติว่าสุกแล้วนี่ทำไงคะปิดเตา
ก็ปิดรู
ปิดรูปิดรู
นี่ไง
ใช่
หมดเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยตัวนี้ปิด
มีผ้าปิดรูเนี่ยผ้า
อ๋อ อ๋อมีผ้าปิดรู
พอปิดรูเสร็จแล้วเราก็ รดน้ำดับ
ไปใส่ในรูเหล็กที่เราแทงลงไป
ใช่
ใคร
ใช่ครับ
คล้ายๆว่าเขาชุบ เหล็กชุบพวกตีมีดตีขวานตีอะไรพวกเนี้ย
อืม
เป็นลักษณะ
มันระบบเดียวกัน
ค่ะ
ลักษณะเดียวกัน เพราะว่าตีเหล็กให้แกร่งก็คือต้องชุบน้ำ นั่นแหละครับลักษณะเดียวกัน
แล้วพอหลังจากที่เราดับแล้วแล้วทำไงต่อคะ
หลังจากดับก็มันก็มีชั่วโมงของมันนะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่า คือคุณรดน้ำหลังเตาแล้วเนี่ย ก็สามารถแทงน้ำได้เลยหรือจะทิ้งไว้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วค่อยแทงน้ำแต่หลังจากที่แทงน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็4 ถึง 6ใช่ไหม4 ถึง 6 ชั่วโมงเราถึงจะเริ่มขึ้นได้ถ้าเราขึ้นถ่านเวลานั้นก็ที่ว่ามาใส่ตะแกรงเนี้ย
อืม ค่ะ
ขึ้นถ่านในเวลานั้นถ่านจะทั้งกรอบทั้งไม่ดี แต่ให้มันอบไงมันมีน้ำเข้ามาช่วยเซตตัวของมัน มันก็ช่วยอบทำให้ถ่านเราแกร่ง เพราะถ่านที่นี่แก่งไม่ธรรมดา
แล้วพอหลังจากที่เราดับถ่านแล้วเราต้องพักทิ้งไว้นานไหมคะ
ไม่ เพราะว่าถ่านเราดับเลยดับแล้วดับเลย
อ๋อ
ไม่มีการที่จะคุขึ้นมาเป็นไฟอีก เพราะไม่งั้นเรากรอกกระสอบไม่ได้เมื่อคืนทำเสร็จกันก็ทำเสร็จก็กรอกเลยก็คือขึ้นปุ๊บก็กรอกเลย
ก็กรอกเลยใช่ไหมคะ อ๋อ
โซนหนึ่งขึ้นแบกกันไปเทกันไปอีกโซนหนึ่งก็นั่นเอาไปนั่งกรอกกันเลย
แล้วพอเราดับเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นไปตะแกรงร่อนเลยใช่ไหมคะหรือยังไง
มันดับแล้วเราถึงขึ้นตะแกรงร่อน
อ๋อดับแล้วถึงขึ้นตะแกรงร่อน
ใช่ ดับแล้วขึ้นตะแกรงร่อนพอแล้วร่อนออกมาปุ๊บเราก็จะมาลงวิธีการในการ เขาเรียกว่าคัดแยก
ค่ะ
อันเนี้ย
อันนี้กบไปเพื่ออะไรอีกคะ
เพราะว่าให้มันพอ ปิดควันไงครับให้ควันมันน้อยลงแล้วก็ให้
อ๋อให้ควันน้อยลง
อันไหนที่มันบางหรือมันทะลุเนี่ยก็คือพวกนี้มันจะมีทะลุ คือทะลุนั่นเราก็จะเสียจากที่ว่าจะเป็นถ่านก็ไม่ได้ถ่านไง
อืม
หลังที่ทะลุเนี่ยมันจะมีควัน คืออยู่กับตรงนี้แล้วเขาจะรู้ไงว่าควรกดกบหรือไม่กบอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาจะมี
โอ้เทคนิคเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะครับเทคนิค
ก่อนเราจะรดน้ำหลังเตาเราต้องสาดดินก่อน
อ๋อค่ะ
สาดดินกบก่อน
ต้องสาดดินก่อนใช่ไหม
ครับ
ก่อนที่จะ
ให้มัน
รดน้ำหลังเตา
คลายความร้อนไงพอเราเวลาเราขึ้นตะแกรงน้ำจะได้ไม่ร้อน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าเราพักไว้ประมาณสัก5 หรือ 6 ชั่วโมงเนี่ยมันจะไม่ร้อน
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยมีควันขึ้นมา
แล้วตรงตะแกรงร่อนนี่ ใช้ยังไงอะคะ <chuckles> เวลาร่อน
ก็หมายถึงเอาขึ้นไปเทไง เอาแบกขึ้นไปแล้วก็เท
ค่ะ
แล้วก็จะมีคนช่วยเคาะตรงนี้นี่เคาะตรงเนี้ย พอเคาะปุ๊บพวกนี้มันก็ลงมามันก็จะแยกเป็น ถ่านก้อนใหญ่ ไปกองไว้นู่น เสร็จแล้วเราถึงจะมาทำการบรรจุไง
ตัวนี้ต้องยกไหมคะหรือว่า เป็นลักษณะนี้เลย
ลักษณะนี้เลยเนี่ยนี่คือตั้งเนี่ยนี่คือตอนที่เราทำงานกันเมื่อคืน
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเนี่ยพอทุบ ก็ทำ ปุ๊บมันก็จะสะเทือนเกิดความสะเทือนก็ร่อนออกพวกไอ้พวกนี้เพราะพวกนี้ใช้อะไรไม่ได้ แต่
พวกนี้เอาไปขายไหมคะ พวก
จะเอาไปขายอีกชนิดหนึ่งนี่ตัวนี้ที่เขาไปทำถ่านอัดแท่ง
ละเอียด
ก็
อ๋อ
มีคนมาซื้อทำถ่านอัดแท่งเหมือนกัน
พวกนี้ทำถ่านอัดแท่ง
ใช่ครับ ก็มีถ่านป่น อันนี้คือถ่านเกรดหนึ่ง ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นถ่านเขาเรียกว่า ถ่านป่นถ่านปิ้งย่างที่เขาไปปิ้งพวกปลาหมึกปิ้งลูกชิ้นอะไรพวกนี้เขาจะใช้พวกนี้มันจะดี
ค่ะ อืม อย่างถ่านป่นนี่ขายราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ตอนนี้ขายอยู่กระสอบละ70 บาท
อ๋อ แล้วอย่างสวยๆอะค่ะ
อันนี้เนี่ยมาดูตรงนี้ครับ ตอนนี้ขายอยู่ที่หน้าเตา130
อืม
เนี่ย ถ่านคือถ่านเนี่ย ถือว่า มันไม่มีเหลือถ้ามีเหลือผมจะเคาะให้ดูเสียงมันเสียงเหล็กเคาะกันเลยแหละ
อืม
ใช่ไหมความแก่ง
แก่งแก่งแก่งมากเลย
ของเขาเนี่ยคือที่ว่าเราได้เทคนิคตรงที่น้ำนี่แหละ
อืม
เพราะว่าเตาอบ
มันอยู่ที่การรดน้ำใช่ไหมคะ
ก็ไม่สู้ ใช่คือการที่เอาน้ำดับเนี่ยมันช่วยได้เยอะ
ค่ะ
เยอะมากเลยแล้วมันการเป็นการไล่ไอ้นี่ด้วยคาร์บอน เป็นการไล่คาร์บอนที่ว่าที่เป็นสารก่อมะเร็งอ่ะ ที่อยู่ในนั้นแต่ตัวนี้ไม่มีมันถามว่าเรารู้ได้ไงไม่มีเพราะว่า อยู่มา3 ปีแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยคือแทนที่เราร่างกายเราดีขึ้น เพราะถ้ามันมีพวกสารก่อมะเร็งเนี่ยผมว่า3 ปีผมก็แย่แล้วแหละเพราะผมก็มาจากกรุงเทพไง
อืมค่ะ
มาจากกรุงเทพมาเห็นมันก็ น่าสนใจ
ไอ้น้ำยังอัน
เราก็ทำงานมาเยอะแล้วไง
ไอ้ที่เขาเห็นด้วยมองที่เขาไปเก็บไม้กันนะไอ้
แต่ตรงนี้น่าสนใจที่ว่า
ยางแดง
ระยะเวลาแค่3
เขาเอาไม้สั้นๆตุ้มๆแล้วเขาก็เอาไอ้
วัน 3 คืนน่ะเราก็สามารถทำเป็นรายได้มาให้เราได้แล้ว
สามนี่ใส่คัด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 อ้อมแล้วเขาเอา
อย่างเงี้ย
เตาหนึ่งนี่เผาได้ประมาณกี่กระสอบคะ
ดิน ตักที่ดินโอบ
มันก็อยู่ที่ว่าอยู่ที่
อันนั้นเขาลูกหลาน
ปริมาตรไม้ที่เราลง ขนาดเตาแต่ที่อย่างเห็นเนี่ยอันนี้อยู่ที่100ครั้งที่แล้ว115 ลูกใช่ไหมตั้ม
ครับ
ร้อยเท่าไหร่นะครั้งที่แล้วที่เตาที่เอา
ของผมอ่ะ
เตา
107
107 ลูก107 ลูก
อืม หลายลูก
เนี่ยเป็นไม้ลักษณะเท่านี้เราไม่ได้เป็นไม้ใหญ่ๆ ถ้าอย่างอันนู้นนั่นไม้เราซื้อมาจากลานไง
อืม
116ลูกเตานี้ ที่เตาที่ขึ้นงวด ก่อนน่ะ
ใช่ไหม
ก่อนเตาเนี้ย
ครับ
116ลูก
นั่นน่ะก็คือได้แล้วอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับประมาณ100
อืมค่ะ แล้วอย่างนู้นนี่ถ่านน่าจะสั่งมากเลยใช่ไหมน่าจะแบบว่าเป็นก้อนดีกว่าใช่ไหมคะพวกถ่านใหญ่
อ๋อเหมือนกันครับลักษณะนี้คล้ายกัน
อืมค่ะ
แต่ถ่านอันนั้นเป็นเขาเรียกว่าไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมาก
เผา เผานานไหมคะอย่างนั้น ใช้เวลานาน
น่าจะไม่เกินสี่คืน
อ๋อ
คือไม้ไซส์ใหญ่ขึ้นอยู่ที่ว่า แต่ไม้มันก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละไม่เกิน4 คืนอยู่ที่3ปกติแล้วจะ3 คืนแต่นี่ก็ น่าจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงเพราะมาไม้มีขนาดใหญ่แล้วก็ใช้เวลาในการที่ จะเซตตัวเพราะไม้นี่ มันเหมือนกับว่า
เดี๋ยวรถพ่วงเป็นสองคัน
คือถ้าเราดูจากวิธีการเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการ อบให้แห้งนะอบแห้งเลยแหละ
ค่ะ อืม
ก็ไฟมันจะอยู่ข้างในอ่ะ ดวงไฟนี่จะอยู่ข้างในนะเวลาที่เราเจอไฟที่ถ่านเนี่ย ไฟจะอยู่แกนในของไส้เลยแหละ มันไม่ได้อยู่ข้างนอกเหมือนที่เราคิดกันทั่วไปนะ
ค่ะ
ที่ผมเท่าที่เห็นเนี่ย
ขายแล้ว
ไม้เนี่ยเข้ามาอยู่ตรงใจกลางเขาเลยอ่ะไอ้ไฟอ่ะไฟจะอยู่ตรงนั้น
อืม แล้วไม้ยูคานี่เราไปเอามาจากไหนอะคะ
อันนี้เราก็ได้มาจากตามแปลงที่เขาตัด
ของ อ๋อ
ทิ้งแล้ว
พวกเศษที่เขาไม่เอาใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่เขาไม่
อืม
เอาแล้วทีนี้เราก็ไปดูเป็นไม้แห้งไม้อะไรพวกนี้ไม้ปลาย
ต้องซื้อไหมคะหรือว่าเราไปเก็บได้เลย
ก็มีบ้างต้องบางทีก็ต้องเหมือนกับต้องมีค่า เสียเวลาของคนดูแลอะไรพวกนี้บ้าง
อืมค่ะ
เพราะบางที ถ้าถามว่าไม่เสียเลยมันก็ไม่ใช่หรอกมันก็คือเรามีบ้าง ของแบบนี้เราต้องมี
แล้วตอนเริ่มต้นเลยนึกยังไงถึงมาทำเผาถ่านคะ
ทีนี้ไปนอนก็
นึกอย่างไรเหรอ
ไปนอนบ่ได้
คือวัตถุดิบเรามี
ที่รับก็รับบ่ได้
อ๋อ
เมื่อวัตถุดิบเรามีใช่แล้วก็อย่างที่บอกไงว่ามี
คือเรามีไม้มีอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
ตักกัน
แต่ก่อนนั้นไปซื้อไม้จากชลบุรีเป็นไม้พาเลทมาเผา
กาแฟจากซอง
อ๋อค่ะ
เกียรซองบ่
แล้วพอ ไม้พาเลทมันทั้งไกลด้วยแล้วก็มีราคาสูงขึ้น
นี่แม่พอดี ตีสอง
เขาก็เลยก็นี่แหละที่อยู่ที่นี่เขาก็ลงทดลองแต่ก่อนไม้ยูเยอะมาก เขาก็เลยใช้จากที่เขาเล่าให้ฟังนะก็ใช้ไม้ยูเนี่ยลองปูพื้นแบบนี้ก่อน
ค่ะ
พอปูพื้นแบบนี้ปุ๊บครั้งแรกก็แค่ปูพื้น มันก็ดี ก็เลยพัฒนากันคอยศึกษากันมาเรื่อย
ตอนที่แรกนี่เตาใหญ่อย่างนี้ไหมคะหรือว่าเล็กกว่านี้
ก็เท่านี้ครับเท่านี้เพราะว่า
อ๋อเท่านี้เลยเริ่มต้นอย่างนี้เลย
สูตรของสูตรเตามันต้องมีการกว้างคูณยาวเท่าไหร่ใส่เนี่ยอย่างช่องที่คุณเห็นเมื่อกี้
อืม เออแล้ว ใช่แล้วทำไมถึงเป็นลักษณะเหมือนอะไรนะสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ค่ะ
คางหมู ก็คือเพื่อให้การเดินไฟมันเป็นตามระบบที่ การเดินไฟเนี่ยถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่าที่เขาบอกมาว่ามันจะเดินวนเป็นวงกลม
ค่ะ
ไฟเนี่ยจะเดินวงกลมแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็มันก็เหมือนกับจะเป็นการ กินจาก ข้างล่างไปหาข้างบน ไปเป็นหน้ากระดาน
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเกิดไฟเดินวนแบบนั้นเราดูแลรักษายากดูแลยาก
แล้วอย่างการเผานี่เราต้องไปขออนุญาตไหมคะ
ใช่ครับต้องไปจดทะเบียนขออนุญาตจากอบต.แล้วก็ทางอบต.เหมือนกับเป็น เขาเรียกว่า ใบประกอบการ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราต้องขออนุญาตใบนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปที่อบต.อบต.ก็ทำเขาก็มาตรวจสอบ ว่าเราอยู่ระยะห่างจากบ้านที่พักอาศัยเท่าไหร่อะไรยังไง
เขามีกำหนดไหมคะว่าต้องห่างจากหมู่บ้านเท่าไรคะ
จากที่ผมศึกษามาว่า ระยะของรัศมีของควันเนี่ย
ค่ะ
ออกไป ในรัศมีวงกลมนะ
ค่ะ
ก็ประมาณ700เมตร
อืม
ไม่เกิน
ค่ะ
ทีนี้มันจะสูงขึ้นไปหรือถ้ามีลมแรงมันจะพัดไปบ้างอันนั้นมันก็คือเป็น เกินจากตรงนั้นไปจากที่ดูว่าเพราะว่ามันมีทางที่ ผู้รู้ที่เขาก็วิจัยออกมาแล้วว่า รัศมีในการท่านลักษณะนิ่งเนี่ยไม่เกิน700เมตร
แต่เงี้ยก็คือผ่าน
แต่ของเรา ห่างกว่าของเรานี่น่าจะ พันกว่าเมตร
ก็ห่างหมู่บ้านเยอะอยู่เนาะ
ครับพัน
เพราะว่า มีบางหมู่บ้านเขาก็แบบว่าเผาในหมู่บ้านไงแต่หนูเห็นว่าตรงเนี้ยแบบถือว่าทำเป็นระบบดีมากเลยค่ะแบบว่าอยู่ออกนอกหมู่บ้านเนาะถือว่าเป็นต้นแบบอะเป็นแบบอย่างที่ดีอะ
ใช่อันนั้น ครับ ครับ คือถ้าเผาในหมู่บ้านมันต้องอยู่ที่ว่า
เป็นมลพิษทางอากาศเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นระบบดีมากเลยค่ะ
เพราะว่าเราไม่เข้าไปใกล้ใน ไม่ใกล้หมู่บ้านไม่สร้างความเดือดร้อนให้เขาเราก็อยู่ของเราไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำของเราไป
โอเค ค่ะวันนี้ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ